ผมบอกเลยว่าฝีมือนั้นมีอยู่จริงโดยไม่ต้องพึ่งของ <laughs> เฮ้ย นี่ไง นี่สเต็ป ตายดิวะ อ๋อ เพื่อน เฮ้ย เฮียลุมเซิงกู ไอ้เฮียกูเพิ่งเกิดเมื่อกี้ แล้วคือแบบกูกำลังโม้อยู่ไงประเด็น แล้วมึงเอาเลยเหรอ ไอสัตว์มึงดูยศงี้มุดท่อดูดิ โอ้โห เมื่อกี้มึงลุมกูงี้มึงไอ้นี่กูนะครับ มึงขี่รถชนกูนะครับนี่ <laughs> นะครับผม ก็อย่างนั้นแหละฮะท่านผู้ชมก็อย่างนั้นนะฮะ โค้ชห้องนี้แม่งโหดเกินไปแม่งวิ่งอย่างพ่อบนเดอะแฟตไม่ไง ไม่บอกนะไม่ได้ยินเสียงวิ่ง ไปลุยลุยเดี๋ยวเจอสัตว์ไหนใครโหดเมื่อกี้นะ วิ่งไปไหนวะไอ้นั่นน่ะ โอ้โหโคตรเสียสละสัตว์อะ มาระเบิดแล้วตายพอดีด้วย เรียกว่าหน่วยพีชีพไอ้สัตว์ โอ้ยกูได้ตัวหลังไอ้เหี้ยยิงได้สองตัวเลย เวลาตัวหนึ่งไม่เป็นไร กู้เลยเพื่อน เพื่อนได้ป่ะเพื่อนได้ป่ะไอ้เหี้ยกูวิ่งช้าเนี่ยกูไปกู้ไม่ทันเมื่อกี้ขอโทษ <laughs> เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะอ๋อ อ๋อ เอาวันนี้ทำไมเขาบ่นว่าเซิร์ฟปิดสิบโมง ปิดไม่ได้เว้ยโชว์โหดอยู่เข้าใจเปล่า เพื่อนหลังมึงอะ ปิงบังระเบิดทำเหี้ยอะไรแล้วเดี๋ยวกูก็โบกแม่งเลยสัตว์ แม่งมึงเดินมาอย่างงี้มึงคิดว่ามันเนียนเหรอวะไอ้เหี้ยไต่ประมาณหนังมาเลย ด่ากูโปไม่ได้นะ กูเห็นมึง กูสายตาดีเว้ยไอ้สัตว์ ไม่กู้กันดิวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกำลังจะหันหันไม่ทันกูได้ยินเสียงกั้นแตกเมื่อกี้ โอ้ยเหี้ยแพ้อีกแล้ว ไม่ช่วยกันสัมซ่อนเลยครับ สัมซ่อน โอ้โหไอ้วันนี้ปิดทุกเกมเลยอะ บ้าเอ๋ย มันคิดว่ามันเนียนเว้ยตามจริงแล้วกูเห็นเว้ย กูยังปล่อยมันเดินอยู่ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเอากูก่อนเลย โอ้โหไอ้เหี้ยย่อยยับ เอามึงไม่เห็นเหรอ ต่อหน้ามึงเมื่อกี้ไม่ได้กั้นหายใจด้วยไม่ได้ยินเหรอ เออยิงไปดิ ซ้าย กระโดดมาแล้วเออ มาเพราะระเบิดปะ ระวังซอกตรงเนี้ยซอกเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ซ่อนก็ได้อยู่ไหนวะ โดดมาแล้ว เอาเฮียเต้นล่อเต้นล่อไอ้สัส ปาแฟดเพื่อ แหมหน้ากูขาวเป็นปูนซีเมนต์เลยค่ะ ท่อบีบนตัว ถอยไปก่อน นั่นไง ย่องไม่เนียนก็ล่วงไป ขาหักไป
มันอยู่ปลายท่อนะปลายท่อไม่ไม่ใช่ท่อมันไม่ ปล่อยไปเถอะ
สไนเวลหนึ่งไม่ค่อยแม่นเลยเว้ย
เวลสองเวลสามมาเร็วเวล
เวลสี่นะค่อยตรงขึ้นมาหน่อย
เล่นยังไงให้มันแบบยิงตรงๆอ่ะมันต้องนั่งยิงนะตอนไหน อ่ะใช่ปะตอนไหนนี่มันต้องนั่งยิงนะมันถึงตรง
สไนเหรอ มันต้องนิ่งไงถ้าขยับมันยิงไม่ค่อยตรง
อ่า
เฮ้ยอยู่ยาวอ่ะโอ้โหไม่ช่วยกันเลย
และไอ้พวกที่มันแบบ และไอ้พวกที่มันแบบว่ามันโดดยิงเงี้ยแล้วมันโดดนี่มันทำยังไง
เอ้าก็กระโดดยิงไง
มันแต่มันยิงตรงกว่าเรานั่งยิงอีกนะ
ก็มันจะมีสไนที่ตรงๆอยู่นะหน้าไม้พวกเนี้ยพวก เอส เอส
หน้าหน้าไม้เออใช่หน้าไม้อะตรง แต่ปืนอื่นไม่ตรงเลย
สไนเวลตรงนะ
เจอไอ้หน้า
เวลประมาณเวลเจ็ดอะตรงเปี้ยเลยเวลเจ็ดสไน
แล้วก็เจอไอ้หน้า โหยเวลเจ็ดยิงกี่ กี่หมื่นแต้ม
โอ้ยไม่ไม่น่าจะต่ำกว่าหมื่น
เวลสี่ยังสี่พันกว่าเลย ไปขึ้นเวลห้าดิสี่พันกว่า
ใช่ขึ้นเวลห้าสี่พันกว่า
เอานี่นะนี่นายเล่นตอนไหนอ่ะ
ข้าระเบิดได้แล้ว ป้องกันระเบิดไว้
ไปไปเฝ้าระเบิดดิ
ไปไปไปเอากล้วยไปฝากมันก่อนสักลูก ไหนระเบิดไหนระเบิด
เอานิวเคลียร์ไปฝากกันนะ <laughs> ถือนิวเคลียร์
ไหนไหนวะไหนระเบิดอ่ะจะเอาขโมยไปเหรอ
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
โอ้โหเขาวางระเบิดละกำ
มันวาง บี เอ ป่ะ
วางบีวางบี
บี ใต้เนี้ยลองยิงดู เอ้ยเดี๋ยวเรากู้นะ
อยู่ตั้งเยอะอะเขาลงกู้เลยกู้เลยเฝ้าเฝ้าเฝ้า
ปอยอ่ะปอยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหแทบแตก
เสียง เสียงนิวเคลียร์น่ากลัวจัง นี่เรามีเวลสี่เลยขาดอีกสองพันสาม เพิ่งได้สองพัน
อ้าวไม่เนียนสไปเดอร์แมนไม่เนียน แทงแม่งทำไมข้างบนอ่ะ ตอนแรกก็เวลสี่เหมือนกันเล่นอยู่ดีเค สไน
ดีเคเวลห้าสิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลางเอเตรียมวางระเบิดนั่นน่ะ
อ้าว ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
เออว่ะ
โอ้
น่าสงสัย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
หน้าหน้าตรงหน้าตรง
เฮ้ยไปดูหน้าเอให้หน่อยเลยนั่นไง
เอออยู่ข้างหน้าเนี่ยมันอยู่ตรงไอ้กล่องเล็กไอ้กล่องเล็กกล่องเล็กโดดขึ้นมากล่องใหญ่แล้วข้างหน้าแล้วเนี่ย
โอ้โหมีดแม่งฟันโคตรไกล อยู่บนท่อสไนอ่ะ เคลียร์หน่อยท่ออ่ะ อยู่หน้าหน้ากล่อง นั่นแหละ บาร์เบอร์ก็มาเว้ย
กู้เลยดิกู้เลย
ไปกูเลยไม่ทัน ไปไปหลังหลังหลังเฮ้ย
ท่อท่อท่อ
ช่วยยับ เล่นโกดอะสเต็ปสายย่อมันใช้ได้นะ
โอ้มันต้องใช้อยู่แล้วแหละ
ย่อไม่ทันก็ตาย